สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Freestyle by Nista วันนี้นะคะเราจะพามาทำซุปถั่วกันค่ะ ซุปถั่วแบบตุรกีนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มแช่ถั่วกันก่อนนะคะ ถั่วที่เราจะใช้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตวงถั่วก่อนเนาะ จะใช้ประมาณ1แก้วนะคะ 1แก้วน้ำ หน้าตาของถั่วจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแช่น้ำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ซาวนะคะ ล้างพวกคราบสกปรกคราบฝุ่นต่างๆนะคะ ออกจากถั่วนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ ประมาณ 2-3 น้ำนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เอาถั่วแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ 8-12 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าคืนหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้ข้ามคืนค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะ ค่ะสำหรับถั่วตัวนี้นะคะ ที่ประเทศตุรกีนะคะ เราจะเรียกว่าถั่วโนหุดนะคะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือชิคพีนะคะสำหรับภาษาไทยเราก็จะเรียกกันว่าถั่วลูกไก่นะคะ ตัวถั่วลูกไก่นี้ค่ะมีประโยชน์อุดมไปด้วยสารอาหารมากมายเลยนะคะ เทียบเท่ากับโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลยนะ หลายๆคนค่ะอาจจะว่าถั่วลูกไก่ตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดเอามาทานเล่นนะคะอร่อย แต่พอเอามาทำอาหารทำไมสุกยากจังเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมีทริคมาบอกด้วยค่ะว่าทำยังไงนะคะ ให้ตัวถั่วลูกไก่ตัวนี้นะคะ สุกง่ายๆนะคะ ปรุงอาหารอร่อยค่ะ ทริคที่ว่านั้นก็คือนะคะ เราจะต้องแช่ตัวถั่วนะคะ ไว้ในน้ำสะอาดนะคะ ประมาณ 8-12 ชั่วโมง หรือว่าคืนหนึ่งนะคะ เพื่อให้ตัวถั่วเนี้ยค่ะ มันบวมขึ้นมานะคะ ตอนนี้มันจะเป็นขนาดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอ ทิ้งเอาไว้คืนหนึ่งนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เจอกระดูกค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปเคี่ยวไว้ดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ เราจะมาใส่ผสมกับตัว ถั่วลูกไก่เนาะ หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อโนหุดนะคะ ในภาษาตุรกีนะคะ ตอนนี้ตัวกระดูกที่เราเคี่ยวไว้นะคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ น้ำก็เหือดได้ที่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นปุ๊บเราก็จะตักไขมันส่วนหนึ่งนะคะ ที่ด้านบนของน้ำซุปนะคะ ออกไปทิ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ เราจะนำน้ำซุปตัวนี้นะคะ มา ทำคู่กับตัวซุปถั่วกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาดูตัวถั่วลูกไก่นะคะ ที่เราแช่น้ำกันเอาไว้เมื่อคืนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของเจ้าถั่วลูกไก่นะคะ มันก็จะบวมน้ำขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาล้างน้ำออกนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวเปลือกที่มันแข็งๆนะคะ ตอนนี้มันก็จะเริ่มร่อนออกแบบนี้แล้วนะคะ ตั้งไฟนะคะ ทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ เราก็กำลังตัก ตัว คราบไขมันนะคะ ที่มันแข็งๆออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราทำซุปนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไป เดี๋ยวน้ำมันมันจะเยอะมากนะคะ มันจะทำให้ไม่น่าทานแล้วก็เลี่ยนด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวถั่วของเราก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาซาวล้างอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า เปลือกอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะมันทานได้แต่ว่ามันมีความลื่น กลัวว่ามันจะติดคอลูกชาย เราก็จะหั่นหอมใหญ่นะคะ เอาลงไปผัดกับน้ำมันนะคะ เพิ่มความหวานนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้ตัวเนยของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่ ลงไปผัด ทีนี้พอหอมใหญ่เริ่มสลดนะคะ เราก็จะใส่ตัวซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ลงมานะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้ ผัดให้ตัวน้ำมันมันออกนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ตัว มะเขือเทศนะคะ ขูดลงไปนะคะ อันนี้ที่ตุรกีค่ะ เขาจะนิยมทำเป็น สำเร็จเอาไว้แพ็คเอาไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อเอาไว้กินช่วง หน้าหนาว ทีนี้เราก็จะใส่พริกไทยดำนะคะ ลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ เกลืออีก2ช้อนชานะคะ อันนี้ของที่บ้านเราค่ะจะใส่ผงยี่หร่าลงไปด้วยนะคะ ประมาณ1ช้อนชาครึ่งนะคะ ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ตัวคนอ เนื้อนะคะ ลงไปเพิ่มรสชาติอีกนิดนึงนะคะ จริงๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ รอเดือดนะคะ ในเรื่องของวิธีการแช่ตัวถั่วลูกไก่อะค่ะ ตัวโนหุดตัวนี้จริงๆ ถ้าเราไม่มีเวลาน้อยนะคะ เราก็จะมีวิธีหนึ่งค่ะ คือใช้น้ำอุ่นนะคะ อุ่นเกือบจัดค่ะ แช่ตัวถั่วเอาไว้นะคะ ประมาณ ลดลงมาเหลือประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ หรือว่าชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็นำมาต้มต่ออีกประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าพอดีของเราไม่รีบค่ะ เราก็เลยแช่น้ำธรรมดาทิ้งข้ามคืนเอาไว้ค่ะ เท่านี้ค่ะ ปิดฝา แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนเสร็จนะคะ ตอนนี้ตัวซุปถั่วของเรานะคะ ก็เดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอมกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ ต้มต่อไปอีกนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ จริงๆค่ะ ตอน ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะใช้เนยนะคะ เราอาจจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันธรรมดาก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน อันนี้เราแค่อยากจะเพิ่มความหอมมันของเนยเข้ามาเฉยๆนะคะ ในส่วนของตัวซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ แล้วก็ตัวมะเขือเทศขูดนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวมะเขือเทศขูดนะคะ เราก็อาจจะใช้วิธีปอกเปลือกนะคะมะเขือเทศแล้วเราก็หั่นฝอยนะคะ ลงไปผัดหลังจากที่เรา ผัดหอมใหญ่ลงไปก็ได้นะคะ เป็นไงคะง่ายใช่ไหมคะสำหรับเมนูซุปถั่ว ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมายเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนจบเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย